แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับนักดูหนังทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ ห้า นักเลงเรียกพี่มีแต่คนนับถือแห่งโลกภาพยนตร์ แต่วงเล็บนะครับว่าคลิปนี้เป็นของทางฝั่งเอเชียครับ แน่นอนครับสำหรับนักดูหนังหลายๆท่าน ทั้งที่ดูหนังต่างประเทศฝั่งยุโรปฝั่งฮอลลีวูดอเมริกาหนังอินเดียและแน่นอนหนังฝั่งเอเชียแบบฝั่งบ้านเราอาทิเช่นหนังจีนหนังฮ่องกงและหนังไทยกันนี่เองที่มีตัวละครเท่ๆคูลๆที่เรียกได้ว่านักเลงเรียกพี่หลายตัวหลายเรื่องราวที่ได้ผ่านหูผ่านตาและผมเองก็คิดว่ามีตัวละครเท่ๆหลายตัวครับสำหรับหนังทางฝั่งเอเชียที่ผมคิดว่าต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำให้เพื่อนๆนักดูหนังหลายๆท่านเนี่ยได้ไปค้นหาได้ไปดูและได้มาแสดงความคิดเห็นว่าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนกันบ้าง
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
กลับเข้าเรื่องแล้วกันนะครับ ตัวละครทั้งห้าตัวนี้ผมก็ได้คัดเลือกคัดเกลาอย่างดีเอาแบบที่ผมชอบเลยนะครับจาก ยี่สิบ เรื่อง ยี่สิบ ตัวละครที่ผม list ขึ้นมาแล้วก็คัดเหลือ ห้า ตัวที่จะเป็นตัวละครนักเลงเรียกพี่มีแต่คนนับถือสำหรับผมนะ ห้า อันดับนี้เท่านั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาเริ่มเลยแล้วกันว่าแต่จะมีตัวไหนตัวละครจากเรื่องใดกันบ้างจะตรงใจกับเพื่อนๆที่ดูที่ฟังคลิปนี้ไหมมาดูกันเลยนะครับ อันดับที่ห้าครับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าพัคเซรอย ที่แสดงโดยพัคซอจุนจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังที่มีชื่อว่า etaewon class หรือว่าชื่อไทยก็คือธุรกิจปิดเกมแค้น etaewon class หรือว่าธุรกิจปิดเกมแค้นนะครับเป็นซีรีส์เกาหลีชื่อดังแห่งปี สองพันยี่สิบ นี้เลยนะครับและก็โด่งดังไปทั่วโลกจากทางช่อง Netflix และพัคเซรอยเนี่ยคือตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายมากๆอีกคนหนึ่งนะทั้งวิธีคิดการใช้ชีวิตทัศนคติและการต่อสู้ในวิถีทางแห่งการทำธุรกิจ ถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ใช่ซีรีส์แอคชั่นสายนักเลงสู้กันเดือดเลือดสาดเลือดพล่านนะครับแต่ก็เป็นการต่อสู้กันทางการสร้างเป้าหมายและไปถึงเป้าหมายทางธุรกิจ เรียกได้ว่าอาจจะต้องผ่านด้วยเล่ห์กลการแข่งขันกันทางการตลาดอย่างสูง และพักเซรอยก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยมีความประทับใจมากๆนะครับ ทั้งรูปลักษณ์ วิธีคิด การวางตัวและการดำเนินชีวิตของเขาทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวครับ กับ etaewon class ธุรกิจปิดเกมแค้น อันดับที่สี่ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฮานหลิว นำแสดงโดยซุงกัง จากเรื่อง The Fast and the Furious Tokyo Drift The Fast and the Furious Tokyo Drift นะครับ เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันหก กำกับการแสดงโดยจัสตินหลิว ก็นี่คือตัวละครอีกเรื่องนึงนะครับ ที่เรียกได้ว่าพอปรากฏตัวมาเนี่ย เรียกได้ว่าเอาชนะใจสาวกสาย Fast and the Furious ทั่วทั้งโลกนะครับ หลังจากที่หนัง Fast and the Furious เนี่ยมีมา สอง ภาค แล้วก็เว้นระยะห่างไปหลายปี จนมามีเวอร์ชั่นภาคแยกที่ชื่อว่า Tokyo Drift ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝรั่งวัยรุ่น high school นะครับ ไปเป็นไกจินอยู่ท่ามกลางแก๊งยากุซ่า และแก๊งแข่งรถของชาวญี่ปุ่น แล้วตัวละครตัวหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นพระเอก แต่ความเท่เนี่ยแรงแซงพระเอกแบบขาดลอย นั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าฮานหลิว และตัวละครตัวนี้นะครับก็ได้รับความนิยมจนได้มาปรากฏตัวในหนังของ Fast and the Furious ทุกภาคตลอดมา ซีนของฮานเนี่ยเรียกได้ว่าขี่ขับแรงแซงพระเอกไปเต็มๆนะฮะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มี character ที่ไม่จัดจ้าน แต่ทำไมมันดูสุขุมนุ่มลึก เรียกได้ว่าถ้ามีไบรอันโอคอนเนอร์ ถ้ามีโดมินิกโทเรโตนะครับ ก็ต้องมีฮานหลิวอีกหนึ่งคนที่จะต้องอยู่ในแก๊งนี้เหมือนกัน กับตัวละครตัวนี้ครับ ฮานหลิวที่ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง The Fast and the Furious Tokyo Drift มาที่อันดับที่สามนะครับ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่ามัตสึโมโตะที่สวมบทการแสดงโดยเคนวาตานาเบะจากหนังเรื่อง The Last Samurai The Last Samurai นะครับเข้าฉายเมื่อปี สองพันสาม และกำกับโดยเอ็ดเวิร์ด สวิก หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่ตีแผ่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะเกี่ยวกับเรื่องของซามูไรยุคสุดท้าย ที่นำตัวละครอย่างทอมครูซนะครับเป็นทหารอเมริกันเนี่ยเข้าไปฝ่าฟันไปสู้รบ แล้วก็ไปเพื่อจะล้างบาง ล้างเผ่าพันธุ์ซามูไรทั้งหมด และเกิดเหตุการณ์ประดาบกับซามูไรขึ้นนะครับ แล้วความผิดพลาดเนี่ยทำให้ ซามูไรเนี่ยหัวหน้าซามูไรสั่งให้เอานายพลคนนี้ไปอยู่ในหมู่บ้านซามูไรนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคมลึกซึ้ง และมัตสึโมโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าทำให้ทหารอเมริกันมากฝีมือนายนี้นะครับต้องยอมรับด้วยวิธีของซามูไรด้วยวิธีแบบมัตสึโมโตะมัตสึโมโตะเนี่ยนะครับในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นอาจารย์ของพระมหาจักรพรรดิแห่งเมืองญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว และเรียกได้ว่าทุกอย่างทุกย่างก้าวทุกแววตา ทุกท่าทางทุกอิริยาบถของมัตสึโมโตะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษขั้นสุดจริงๆที่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าซามูไรยังต้องเรียกพี่แล้วก็มีแต่ซามูไรนับถือก็แนะนำนะครับ อันนี้คืออันดับสามของผมจริงๆกับมัตสึโมโตะโดยเคนวาตานาเบะกับหนังเรื่อง The Last Samurai อันดับสองครับ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่ายิปมัน สวมบทการแสดงโดยดอนนี่เยน หนังเรื่องยิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิปตานะครับ เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด และกำกับโดยวิลสันยิป ซึ่งอาจารย์ยิปมันในเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็น character ที่สุดยอดนะครับ คมในฝัก พูดน้อยต่อยหนัก ไม่เคยยุ่งกับใครนะครับ แต่ก็หากใครมายุ่งมากๆเนี่ย พี่เขาก็กำราบด้วยหมัดหยงชุนอย่างที่พวกเราได้ดูได้เห็นกันจริงๆ และ character ของอาจารย์ยิปมันนะครับ เรียกได้ว่าเป็น character ของพระเอกโดยแท้เลย สุขุมนุ่มลึก รักครอบครัว ช่วยเหลือคนตกยาก แม้ว่าตัวเองจะตกยากก็ยังเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง และอาจารย์ยิปมันนะครับ ก็ในหนังเรื่องนี้ก็มีซีนเท่ๆ character โดดเด่น ที่เรียกได้ว่ากู้ชาติกู้แผ่นดินกันเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้กังฟูของเมืองจีนเนี่ยแพร่ขยายแผ่ไปทั่วโลก ทำให้เรารู้จักลูกศิษย์ลูกหาที่มีชื่อโด่งดังอย่างบรูซลีเป็นต้น และอาจารย์ยิปมันในหนังเรื่องนี้นะครับ เท่าที่เราเห็นทั้งหมด สี่ ภาคเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนังที่แสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายของผู้ชายที่ชื่อว่ายิปมันอย่างแท้จริง นอกจากความเป็นสุภาพบุรุษแล้ว ฝีมือกังฟูซีนแอคชั่นยังเอาชนะใจคอกังฟูได้ทั่วทั้งโลกด้วยครับ กับยิปมันนำแสดงโดยดอนนี่เยน มาที่อันดับที่หนึ่งครับ ตัวละครตัวนี้นะครับในอันดับที่หนึ่งนะครับมีชื่อว่าจอร์จเฮาดี้ ที่นำแสดงโดยพี่น้อยกฤษดาสุโกศลแคมป์จากหนังเรื่องอันธพาลหนังเรื่องอันธพาลนะครับเป็นหนังไทยนะครับที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่กำกับโดยคุณก้องเกียรติโขมสิริที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับยุค สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนะครับมาตีแผ่อีกครั้งหลังจากที่พี่อุ๋ยนนทรีมินิบุตรเคยทำไว้และทำให้พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ในบทแดงใบเล่เนี่ยแจ้งเกิดเป็นซูเปอร์สตาร์จนถึงทุกวันนี้แต่สำหรับหนังเรื่องอันธพาลนะครับก็มีพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดที่เป็นแดงใบเล่และก็มีตัวละครตัวใหม่ที่เสริมทัพเข้ามาและเป็นตัวละครที่ทุกคนจดจำและตราตรึงในความเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายสายนักเลงแบบเต็มตัวกับบทของจอร์จฮาวดี้ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงนะครับแต่ว่าพี่น้อยในเรื่องนี้นำแสดงเป็นจอร์จฮาวดี้ได้แซงแดงใบเล่แบบชนะขาดเลยจริงๆและจอร์จฮาวดี้ในลุคแบบพี่น้อยวงครูเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่ในเรื่องอันธพาลนี่เองนะครับก็เป็นหนังที่ผมเองชอบมากแล้วก็เป็นหนังไทยรู้สึกว่าภาคภูมิใจในหนังมาเฟียแบบแก๊งสเตอร์แบบไทยๆกับบทบาทของพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดและพี่น้อยวงครูกับความเป็นจอร์จฮาวดี้นี่จริงๆนะครับตำนานของสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองใครยังไม่เคยดูนะครับลองไปหามาดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า นักเลงเรียกพี่มีแต่คนนับถือแห่งโลกภาพยนตร์วงเล็บฝั่งเอเชีย บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่ผมเองก็ตัดสินใจอยู่นานในการที่จะเลือกมานะก็มีตัวละครอีกตั้งหลายตัวที่มี character เท่ๆโดยเฉพาะหนังจีนฮ่องกงหนังมาเฟียหนังแก๊งอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าผมก็คัดไปคัดมาเอาความรู้สึกความประทับใจครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้ดูตัวละครต่างๆจากหนังเรื่องต่างๆแล้วก็แยกออกมาเอาความรู้สึกครั้งแรกแบบที่เคยได้ดูเนี่ยแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่เราก็ยังคงรู้สึกได้เหมือนเดิมแบบครั้งแรกที่เราประทับใจก็นี่แหละครับผมจึงได้ทั้งห้าตัวละครนี้มาแนะนำจัดอันดับและบอกต่อกับเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยหากดูหนังฝั่งเอเชียแล้วมีตัวละครในดวงใจเกี่ยวกับสุภาพบุรุษนักเลงเรียกพี่มีแต่คนนับถือแบบของเพื่อนๆเนี่ยก็มาแนะนำกันได้นะครับว่ามีตัวละครตัวไหนกันบ้างที่เพื่อนๆเนี่ยยกให้เป็นไอดอลสายนักเลงเรียกพี่แบบสไตล์ของเพื่อนๆจริงๆ ส่วนของผมเนี่ยนะครับก็ตัวละครทั้งห้าตัวนี้เลยนะครับ หนังทั้งห้าเรื่องนี้ใครยังไม่ได้ดูนะครับลองไปหามาดูเป็นหนังที่เรียกได้ว่าลูกผู้ชายทุกคนควรจะได้ดูจริงๆและนี่คือวิถีของสุภาพบุรุษลูกผู้ชายสายนักเลงเรียกพี่มีแต่คนนับถือฝั่งเอเชียครับ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้ใครชอบตัวละครตัวไหนกันบ้างจัดอันดับหรือว่าคอมเมนต์มาให้ผมดูใต้คลิปนี้ได้เลยเรามาแชร์กันกับพื้นที่ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ด้วยนะครับหากชอบก็กดไลค์หากใช่ก็กดแชร์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ